สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการใจถึงใจนะครับเราพบกันเป็นประจำในช่วงเวลาแบบนี้ครับสำหรับวันนี้ผมสิทธิชัยกำเนิดทองครับรับหน้าที่ดำเนินรายการพาคุณผู้ฟังนั้นไปติดตามประเด็นข่าวสารต่างๆที่น่าสนใจวันนี้มีนำมาฝากกันเช่นเคยนะครับไปดูในเรื่องราวแรกกันก่อนเลยครับเป็นเรื่องราวที่องคมนตรีเป็นประธานเปิดงาน 44 ปีแห่งการพัฒนาปวงประชาอยู่ดีมีสุขนะครับณศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อนอันเนื่องมาจากพระราชดำรินะครับ โดยในเรื่องราวนี้นะครับนายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีในฐานะประธานกรรมการบริหารโครงการศูนย์ศึกษาการพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำริเป็นประธานนะครับในการเปิดงาน 44 ปีแห่งการพัฒนาปวงประชาอยู่ดีมีสุขประจำปี 2566 นะครับณศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อนอันเนื่องมาจากพระราชดำริอำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทราเมื่อวานนี้นะครับโอกาสนี้นะครับทางด้านของนายประวัตินวมรัตน์เลขาธิการกปร.ก็ได้กล่าวรายงานในส่วนของการจัดงานนะครับจากนั้นองคมนตรีก็ได้กล่าวเปิดงานพร้อมกับมอบรางวัลให้แก่ผู้ชนะการประกวดเรียงความการประกวดวาดภาพบนกระดานดำการประกวดโครงการร่วมสมัยสร้างแรงบันดาลใจสู่นวัตกรรมสร้างสรรค์ BCG และการประกวดร้องเพลงนะครับซึ่งก็สร้างความปลื้มปิติให้แก่ผู้ที่ได้รับรางวัลเป็นอย่างยิ่งนะครับจากนั้นองคมนตรีก็ได้เยี่ยมชมผลงานของผู้ที่ได้รับรางวัลจากการประกวดโครงงานสร้างสรรค์ผลงานจากวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรเพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มการประกวดเรียงความการประกวดวาดภาพบนกระดานดำและเปิดนิทรรศการ 44 ปีแห่งการพัฒนาปวงประชาอยู่ดีมีสุขบริเวณสวนของพ่อนะครับต่อจากนั้นเยี่ยมชมนิทรรศการทะเสด็จมาเยือนนิทรรศการการขยายผลสู่ความสำเร็จของหน่วยงานบูรณาการนะครับเยี่ยมชมโรงเรือนปลูกพืชมูลค่าสูงก็คือเมลอนนะครับแล้วก็ร่วมกิจกรรมปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติ 91 พรรษา 910 กล้าสร้างผืนป่าที่บ้านของพ่อนะครับบริเวณฝายแก้มลิงซึ่งสำนักงานกปร.นะครับก็ร่วมกับศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อนอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดฉะเชิงเทราจัดงาน 44 ปีแห่งการพัฒนาปวงประชาอยู่ดีมีสุขประจำปี 2566 นะครับซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ 9 ถึง 12 สิงหาคมนี้เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสืบสานพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโดยมีกิจกรรมหลากหลายรูปแบบที่น่าสนใจนะครับอาทินิทรรศการ 44 ปีแห่งการพัฒนาปวงประชาอยู่ดีมีสุขการบริหารจัดการน้ำศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อนอาหารปลากินพืชลดต้นทุนปศุสัตว์สร้างสุขชีวิตสดใสมีกินมีใช้ด้วยระบบสหกรณ์เกษตรอัจฉริยะสร้างป่าสร้างรายได้การพัฒนาสวนรุกขชาติให้เป็นแหล่งศึกษาเรียนรู้ด้านธรรมชาติการใช้ประโยชน์สมุนไพรจากภูมิปัญญาไทยชีวพันธุ์สรรสร้างเกษตรกรรมยั่งยืนการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อพืชนะครับเพื่อการอนุรักษ์พันธุกรรมและศิลปาชีพที่บ้านพ่ออีกทั้งมีการจัดกิจกรรมการประกวดกิจกรรมการปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติ 91 พรรษา 910 กล้าสร้างผืนป่าที่บ้านพ่อนะครับนอกจากนี้ก็ยังมีการฝึกอบรมอาชีพระยะสั้นเช่นการทำลูกประคบสมุนไพรการทำพวงกุญแจหญ้าแฝกเขียนเส้นทองบนถุงผ้านะครับทำค็อกเทลสลัดโรลนะครับเห็ดสวรรค์ชาสมุนไพรและยาดองน้ำผึ้งรวมไปถึงสเปรย์แก้ปวดสมุนไพรนะครับทำยาหม่องสมุนไพรทำผ้ามัดย้อมจากสีธรรมชาติเป็นต้นและนอกจากนี้ครับมีการจัดบูธของเกษตรกรต้นแบบที่ประสบความสำเร็จจากการได้รับองค์ความรู้และก็การส่งเสริมจากศูนย์ด้วยนะครับรวมถึงการจำหน่ายผลผลิตทางการเกษตรจากเกษตรกรหมู่บ้านรอบศูนย์อีกด้วยนะครับทีนี้ไปดูกันต่อนะครับในเรื่องราวของนายกรัฐมนตรีที่เชิญชวนในการเที่ยวงานศิลปาชีพประทีปไทยโอท็อปหลอมดวงใจด้วยพระบารมีนะครับซึ่งงานนี้ก็จัดขึ้นในช่วงระหว่างวันที่ 12 ถึง 20 สิงหาคมนี้ณอาคาร Challenger 1-3 Impact เมืองทองธานีนะครับโดยในเรื่องราวนี้ทางด้านของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับก็ได้ให้ทางพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยพร้อมด้วยนายสุทธิพงษ์จุลเจริญปลัดกระทรวงมหาดไทยนะครับแล้วก็ผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ยนะครับเข้าพบเพื่อประชาสัมพันธ์การจัดงานศิลปาชีพประทีปไทยโอท็อปหลอมดวงใจด้วยพระบารมีปี 2566 นะครับซึ่งก็อย่างที่เรียนไปในช่วงต้นนะครับว่าจัดขึ้นในช่วงระหว่างที่ 12 ถึง 20 สิงหาคมนี้ณอาคาร Challenger 1-3 Impact เมืองทองธานีภายใต้แนวคิดผ้าทอไทยสายใยแห่งพระเมตตาสร้างอาชีพปวงประชาอย่างยั่งยืนนะครับเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะครับ ซึ่งนายกรัฐมนตรีเองก็ได้เยี่ยมชมสินค้าและก็ผลิตภัณฑ์โอท็อปนะครับจากผู้ประกอบการอาทิกระเป๋าหนังใบฉำฉาหรือใบจามจุรีนะครับรวมไปถึงกระเป๋าหนังใบบัวกระเป๋าหนังจากกาบกล้วยจากกลุ่มผลิตภัณฑ์ศิรดาจังหวัดลำปางนะครับกระเป๋ากาบกล้วยจากกลุ่มตานีสยามจังหวัดราชบุรีผืนผ้าปาเต๊ะจากกลุ่มซาโลมาปาเต๊ะนะครับแล้วก็กลุ่มนินาปาเต๊ะจังหวัดนราธิวาสผลิตภัณฑ์ผ้าบาติกจากกลุ่มรายาบาติกและก็กลุ่มบาติกเดอนาราจังหวัดปัตตานีนะครับโดยนายกรัฐมนตรีก็ได้กล่าวชื่นชมผลิตภัณฑ์ที่มีการออกแบบให้ทันสมัยมากขึ้นนะครับมีการประยุกต์ลวดลายใหม่ๆให้เป็นสินค้าที่น่าสนใจมีความสวยงามแล้วก็เป็นตัวอย่างของสินค้า BCG ที่คำนึงถึงสิ่งแวดล้อมจนเป็นสินค้าอัตลักษณ์ที่โดดเด่นและก็เป็นที่ต้องการของตลาดนะครับพร้อมแนะนำให้มีการพัฒนาต่อยอดให้ดีขึ้นนะครับเพื่อเผยแพร่ศิลปะวัฒนธรรมความเป็นไทยแล้วก็ขยายตลาดเนี่ยไปสู่ต่างประเทศด้วยการนำวัสดุศิลปะที่เรามีเนี่ยไปประยุกต์ให้เข้ากับการแต่งกายของต่างประเทศให้เกิดการผสมผสานนะครับเข้ากับบริบทของแต่ละประเทศซึ่งนายกรัฐมนตรีก็ยังได้ขอบคุณทุกภาคส่วนที่ร่วมมือกันในการพัฒนาสินค้าโอท็อปให้มีความสวยงามมีมาตรฐานนะครับเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจภาพรวมของประเทศเนี่ยให้เข้มแข็งยิ่งขึ้นพร้อมกับกล่าวเชิญชวนประชาชนร่วมกันอุดหนุนผลิตภัณฑ์ผ้าไทยสินค้าโอท็อปเพื่อเป็นของขวัญเนื่องในวันแม่ในปีนี้ด้วยนะครับซึ่งรัฐบาลเองก็ขอเชิญชวนประชาชนเข้าร่วมงานนะครับศิลปาชีพประทีปไทยโอท็อปหลอมดวงใจด้วยพระบารมี ปี 2566 นะครับซึ่งจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 12-20 สิงหาคมนี้นะครับย้ำสถานที่อีกทีคุณผู้ฟังที่อาคาร Challenger 1-3 Impact เมืองทองธานีนะครับโดยในงานนี้ก็ได้มีการคัดสรรสินค้า OTOP ที่หลากหลายจากผู้ประกอบการกว่า 2,000 รายมาจัดแสดงแล้วก็จำหน่ายนะครับอาทิการจัดแสดงแล้วก็จำหน่ายสินค้าและก็ผลิตภัณฑ์จากมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพโซนศิลปิน OTOP นะครับโซนผ้าไทยใส่ให้สนุกโซน First Lady และก็โซนหมู่บ้านคนรักช้างสนับสนุนโครงการพัชรสุธาคชานุรักษ์นะครับนอกจากนี้เนี่ยภายในงานก็ยังได้ร่วมเผยแพร่พระอัจฉริยภาพของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาอีกด้วยนะครับทีนี้ไปดูกันต่อนะครับในเรื่องราวของรองนายกรัฐมนตรีที่ยกระดับมาตรฐานกีฬามุ่งในเรื่องราวของวิทยาศาสตร์การกีฬาพัฒนาความเป็นเลิศด้านกีฬานะครับแล้วก็สนับสนุนเรื่องราวของ Soft Power กิจกรรม Sport Tourism Sport Entertainment แล้วก็ศิลปะการต่อสู้สร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจนะครับโดยในเรื่องราวนี้ครับทางด้านของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยก็เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการบริหารกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติครั้งที่ 7/2566 นะครับโดยที่ประชุมเนี่ยก็รับทราบรายงานการปรับแผนการใช้จ่ายงบประมาณตามที่รับการสนับสนุนจากเงินกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติปี 2566 และ 2567 นะครับรายงานการเบิกจ่ายเงินรางวัลและงานเลี้ยงฉลองชัยให้แก่นักกีฬาที่เข้าร่วมการแข่งขันมหกรรมกีฬาซีเกมส์ครั้งที่ 32 และมหกรรมกีฬาอาเซียนพาราเกมส์ครั้งที่ 12 นะครับต่อจากนั้นก็ได้พิจารณาและก็เห็นชอบร่างแผนยุทธศาสตร์การบริหารจัดการปี 2567 ถึง 2570 ในส่วนของฉบับทบทวนนะครับที่เน้นความสำคัญสนับสนุนระบบพัฒนานักกีฬาสู่ความเป็นเลิศการนำวิทยาศาสตร์การกีฬานวัตกรรมและก็เทคโนโลยีการกีฬาเนี่ยมาใช้การสนับสนุนทุนการศึกษาควบคู่กับการพัฒนาความเป็นเลิศทางกีฬาการจัดและช่วยเหลือสวัสดิการที่มั่นคงการสนับสนุนการจัดการแข่งขันกีฬาอาชีพนะครับเพื่อสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจรวมทั้งการยกระดับมาตรฐานการพัฒนาสถานที่ฝึกซ้อมและการแข่งขันเป็นต้นนะครับพร้อมทั้งได้มีการพิจารณาให้ความเห็นชอบการสนับสนุนเงินรางวัลตามหลักเกณฑ์กองทุนแล้วก็เห็นชอบปรับกรอบงบประมาณแผนงานการจัดการแข่งขันระดับนานาชาติและก็การแข่งขันชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยการจัดการแข่งขันกีฬาแห่งชาติและก็การแข่งขันกีฬาคนพิการแห่งชาติรวมทั้งโครงการสนับสนุนกิจกรรม Sport Tourism Sport Entertainment นะครับแล้วก็โครงการต่อยอดกีฬามวยไทยร่วมกับศิลปะการต่อสู้อื่นนะครับอย่างเช่นกีฬาคิกบ็อกซิ่งหรือว่า K1 นะครับรวมไปถึง Cat Style เป็นต้นนะครับโดยทางด้านของรองนายกรัฐมนตรีเองก็ได้ย้ำนะครับในเรื่องราวของการใช้จ่ายงบประมาณของกองทุนเนี่ยขอให้เป็นไปตามหลักเกณฑ์แล้วก็เกิดประโยชน์อย่างเต็มที่ในการสนับสนุนนะครับเสริมสร้างบุคลากรด้านกีฬาแล้วก็ต้องเป็นไปด้วยความโปร่งใส โดยให้มีการประเมินผลตามตัวชี้วัดที่กำหนดร่วมกันสำหรับการสนับสนุนกิจกรรม Sport Tourism Sport Entertainment รวมทั้งกีฬามวยไทยและศิลปะการต่อสู้อื่น ถือเป็นอีกหนึ่ง Soft Power นะครับที่ต้องใช้ทุกองค์คาพยพเนี่ยร่วมกันขับเคลื่อนอย่างต่อเนื่องและจริงจัง เพื่อให้เกิดผลแล้วก็มีการพัฒนาที่เป็นรูปธรรมต่อมูลค่าเศรษฐกิจด้วยนะครับทีนี้ไปดูในส่วนของจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับที่รัฐบาลเองก็มีการขับเคลื่อนนะครับในส่วนของเศรษฐกิจนะครับยกระดับรายได้ต่อหัวภายใน 4 ปีผนึกกำลังหอการค้าในเรื่องราวของการสนับสนุนด้านเศรษฐกิจด้วยนะครับโดยเรื่องราวนี้นะครับทางด้านของนางสาวรัชดาธนาดิเรกรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็เปิดเผยนะครับว่ารัฐบาลเนี่ยก็ทำงานต่อเนื่องนะครับตั้งเป้ายกระดับเศรษฐกิจในพื้นที่จังหวัดชายแดนใต้โดยศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้หรือว่าสอบต.ร่วมกับหอการค้าไทยกระทรวงการต่างประเทศและกระทรวงพาณิชย์และก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยได้ร่วมกำหนดแนวทางการขับเคลื่อนนโยบายด้านเศรษฐกิจในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ซึ่งก็ตั้งเป้านะครับในการยกระดับผลิตภัณฑ์มวลรวมจังหวัดหรือว่า Gross Provincial Product นะครับหรือที่เรียกกันสั้นๆย่อๆว่า GPP นะครับรวมไปถึงตัวเลขครัวเรือนยากจนและก็รายได้ต่อหัวประชากรให้ดีขึ้นภายใน 4 ปีทั้งนี้ความร่วมมือระหว่างหน่วยงานรัฐและก็หอการค้าไทยก็จะเป็นนกลไกในการขับเคลื่อนสู่การยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนแล้วก็การพัฒนาอีกหลายๆด้านในพื้นที่โดยหอการค้าไทยก็จะเป็นศูนย์กลางแล้วก็ที่ปรึกษาการทำงานจากเครือข่ายทั้งภาครัฐภาคเอกชนสถาบันการศึกษาและก็ประชาชนเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันแล้วก็พัฒนาเศรษฐกิจพื้นที่ให้เติบโตอย่างยั่งยืนใน 3 ด้านด้วยกันนะครับก็คือ 1. การค้าและการลงทุน 2 คือการเกษตรและอาหาร 3 ก็คือการท่องเที่ยวและบริการนะครับนอกจากนี้สอบต.ก็ยังมีแนวทางในการจัดทำยุทธศาสตร์ด้านการพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้ใหม่นะครับส่งเสริมการพัฒนาเศรษฐกิจให้เชื่อมโยงตั้งแต่ระดับฐานรากไปจนถึงอนุภูมิภาคเช่นการเชื่อมโยงการผลิตในพื้นที่ตามกรอบระเบียงเศรษฐกิจฮาลาลนะครับทั้งแนวคิดเรื่องเมืองผลไม้เมืองปศุสัตว์ที่จะยกระดับเป็นอุตสาหกรรมอาหารฮาลาลภายใต้โจทย์การเป็นเมืองนวัตกรรมอาหารหรือว่า Food Innopolis นะครับกับการเปิดเขตพัฒนาเศรษฐกิจใหม่ไทยมาเลเซียสิงคโปร์แล้วก็การพัฒนาแนวเขตชายแดนไทยมาเลเซียนะครับภายใต้นโยบาย Twin City เพื่อเป็นเมืองพี่เมืองน้องในการพัฒนาการค้าชายแดนร่วมกันนะครับซึ่งรัฐบาลเองก็ให้ความสำคัญกับการพัฒนาพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้มาอย่างต่อเนื่องซึ่งตลอดระยะเวลาการบริหารของรัฐบาลเนี่ยนะครับก็ได้น้อมนำแนวทางเข้าใจเข้าถึงพัฒนาเนี่ยเป็นหลักในการแก้ไขปัญหามาโดยตลอดรวมถึงเปิดรับข้อมูลและก็ความร่วมมือจากทุกฝ่ายนะครับเพื่อร่วมกันขับเคลื่อนนโยบายและยุทธศาสตร์ยกระดับชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนแล้วก็การพัฒนาทางเศรษฐกิจเพื่อสร้างสันติสุขอย่างยั่งยืนนะครับอีกหนึ่งเรื่องราวสุดท้ายนะครับไปดูภารกิจของกองทัพกันบ้างนะครับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 35 สำนักงานพัฒนาภาค 3 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนานะครับติดตามแล้วก็ให้คำแนะนำการจัดทำบัญชีครัวเรือนแก่เกษตรกรในโครงการเกษตรผสมผสานและโครงการพัฒนาช่วยเหลือประชาชนประจำปีงบประมาณ 2566 ที่ทางหน่วยได้การสนับสนุนและก็ส่งเสริมนะครับทั้งนี้ก็ได้ใช้โอกาสนี้ในการเผยแพร่เรื่องมูลนิธิภูบดินทร์ให้ประชาชนรับรู้และก็สามารถนำไปเผยแพร่ต่อไปได้นะครับณตำบลป่าตึงอำเภอแม่จันจังหวัดเชียงรายไปกันที่หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่14สำนักงานพัฒนาภาค1หน่วยบัญชาการทหารพัฒนานะครับนำประชาชนที่ให้ความสนใจศึกษาเรียนรู้ในฐานการผลิตพันธุ์ปลาของหน่วยตามโครงการทหารพันธุ์ดีนะครับโดยได้บรรยายความรู้วิธีเพาะพันธุ์ปลานิลจิตรลดานะครับเพื่อให้ประชาชนเนี่ยนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันพร้อมทั้งแจกจ่ายลูกพันธุ์ปลานิลจิตรลดานะครับเป็นการสร้างแหล่งอาหารแล้วก็เพื่อเป็นการลดรายจ่ายในครัวเรือนตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงต่อไปนะครับณโครงการทหารพันธุ์ดีหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่14สำนักงานพัฒนาภาค1หน่วยการทหารพัฒนานะครับในพื้นที่ตำบลบ่อพลอยอำเภอบ่อไร่จังหวัดตราดนะครับแล้วก็อีกหนึ่งเรื่องราวสุดท้ายนะครับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่45สำนักงานพัฒนาภาค4หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาให้การสนับสนุนสถานที่และวิทยากรในการเข้าค่ายโครงการรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดกิจกรรมอบรมเชิงปฏิบัติการค่ายรวมพลังเยาวชนคนสตูลต้านภัยยาเสพติดให้แก่องค์การบริหารส่วนจังหวัดสตูลนะครับณหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่45สำนักงานพัฒนาภาค4หน่วยบัญชาการทหารพัฒนานะครับในพื้นที่ตำบลควนโดนอำเภอควนโดนจังหวัดสตูลนั่นเองครับและทั้งหมดนี้คือเรื่องราวที่เราติดตามนำมาฝากกันในช่วงเวลาของรายการใจถึงใจนะครับวันนี้เวลาหมดลงแล้วผมสิทธิชัยกำเนิดทองทีมงานรายการทุกท่านลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ขอเชิญชวนลูกๆทุกคนร่วมแสดงความรักความกตัญญูต่อแม่ ด้วยการซื้อผลิตภัณฑ์ดอกมะลิของสมาคมสภาสังคมสงเคราะห์ไปกราบแม่กันนะครับ
นอกจากผลิตภัณฑ์ที่เราสองคนถืออยู่นี้นะคะ ยังมีผลิตภัณฑ์อื่น ๆ อีกมากมาย โดยหาซื้อได้ที่สมาคมสภาสังคมสงเคราะห์ สี่แยกตึกชัย ถนนราชวิถี และที่ธนาคารพาณิชย์ทุกแห่งทั่วประเทศไทยค่ะ
กรมประชาสัมพันธ์ ขอเชิญชวนประชาชน ร่วมกิจกรรมจิตอาสาพระราชทาน ในวันแม่แห่งชาติ โดยกิจกรรมประกอบด้วย กิจกรรมจิตอาสาพระราชทาน ให้บริการประชาชนณสถานที่จัดกิจกรรมในแต่ละพื้นที่ เช่น บริการทางการแพทย์ นอกจากนี้ยังมีโรงครัวพระราชทาน การบริการซ่อมบำรุงเครื่องใช้ไฟฟ้าและจักรยานยนต์ บริการตัดผมฟรี การแสดงนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ การฝึกสอนเสริมสร้างอาชีพขั้นพื้นฐาน และกิจกรรมนันทนาการ ทั้งนี้ขอเชิญชวนประชาชนเข้าร่วมกิจกรรมตามวัน เวลา และสถานที่ดังกล่าวอย่างพร้อมเพรียงกัน จิตอาสาพระราชทาน เราทำความดีด้วยหัวใจ